สายฟรีวันที่ 128 ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลย เฮ้ย มีปอกแขนว่ะ ปอกแขนซุยริวมา เอาไงดีวะคนดู ตัวพี่เป็นไอตัวนี่เฉยเลยว่าจีนอตเฉยเลยเปลี่ยนคืน ราชาทะเลมันก็เท่อยู่แล้วฮะ ไม่มีตัวไหนเท่กว่าราชาทะเลอีกแล้ว เอาเราไม่มี โอ้โห ตัวละครเดินของฟรีหมดลงแล้วราชาทะเลของกีกี้ โอ้โหถือว่าเป็นปีศาจที่พี่ชอบมากนะดูวันพั้นแมนก็นี่แหละ ราชาทะเล มันไปซะแล้วอ่ะ เอาตัวอะไรเป็นตัวเดินดีโซนิกแล้วกันเนาะ เอาเท่ๆเนี่ยต้องใช้โซนิก แจ๋ว นิ่งๆวิ่งแบบนารูโตะนั้นมาแล้วเพื่อน ตอนแรกเนี่ยพี่ก็ว่าจะเอาอาวุธของซุยริวนะ คือเราคิดมาตั้งนานแล้วแหละว่าจะปั้นซุยริวให้สุดให้มันตีแรงๆแต่พอดีไปศึกษาดู YouTube ครับ ปรากฏว่ากระบองเหล็ก โคตรแรงเลยกระบองเหล็กนี่คือยืนแบบค้ำอึดอยู่แบบนั้นนะฮะ แล้วก็ตีแรงด้วยตีโหดด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีความคิดอีกจุดหนึ่งว่าจะเอาอาวุธ3ดาวไปลงกับกระบองเหล็ก UR ดีไหม เพราะมันเท่เหลือเกิน ในหัวก็บอกว่าโอเคนะพี่ก็เลยโอเค เพราะฉะนั้นขออนุญาตข้ามอาวุธของซุยริวนะครับคนดู วันนี้เราอยู่อันดับที่ 25 ของเซิร์ฟเวอร์อันดับโคตรตกเลย เมื่อวาน 23 วันนี้ 25 พรุ่งนี้จะเหลืออะไร พลังลบอยู่ที่ 16,943,807 ครับโอ้โหจะเพิ่มเป็น 17 ล้านหน่อยก็ไม่ได้ อะไรกันนี่อะไรกันไนนะฮะอยาก 17 ล้านเลขสวยๆแล้วใจ และในส่วนของเลเวลครับ เราคงเลเวล 91 เหมือนเดิม แล้วก็อีกประมาณ 4 วันก็จะเลเวล 92 มานับถอยหลังไปพร้อมกันกับกีกี้สายฟรีในเซิร์ฟเวอร์ 555 ครับ และเนื่องด้วยเวลาเราไม่ค่อยจะมี เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะมอบตำแหน่งของหัวหน้ากิลด์ให้ใครสักคนหนึ่งในสมาชิก ขอเป็นคนที่เล่นบ่อยๆแล้วกันอย่างพี่เอ็ม พี่เอ็มบ่อยจริงเปล่า พี่เอ็มกับกายนี่น่าจะสลับกันเข้าเลย อาริโอคือใครเนี่ยไม่ได้มาดูกิวนานนี่คือไม่รู้เลยว่าคนประจำกิวเราเป็นใครบ้าง ไม่เป็นรองนะไม่เป็นรองนี่อยู่นานเหมือนกันนะ ปูเป้เหรอ ไม่ on 22 ชั่วโมงแล้วปูเป้จะเหลือหรือจ่าดับนะมีใครบ้างในที่สามารถที่จะเป็นหัวหน้ากิวได้ คนนี้ไหมวินยาโบมิซึกะ ชิโนบุ มีใครบ้างวะ มีเนี่ยคนใหม่ๆหรือเปล่าหรือว่าเขาเปลี่ยนชื่อกัน โซคามิ เทพแพนเท่าคุงแตกในน้องไฮคืออะไรเนี่ย ชื่อนี่คิดแล้วเหรอบังอยู่นี่นี่เอง บัง ผู้ดูแลกิล ชี้แนะบังหน่อยเป็นหัวหน้ากิลซะ โอนหัวหน้ากิลให้บังครับบัง ฉันขอฝากหมวกนี้ไว้กับนายด้วยนะเอากิลของฉันไปดูแลนะบังนะ ไปขอคุมหัว ยุคสมัยใหม่ได้เปลี่ยนลงแล้ว บริหารกิลดีๆ <laughs> กีกี้ได้ออกจากกลุ่มโจรสลัดผมแดงเรียบร้อยจดหมายอะไรมาเนี่ยอ๋อจดหมายตำแหน่งหัวหน้าบังเป็นหัวหน้ากิลแล้วครับวันนี้ครับหมุนวงล้อเอาเพชร5อันนะตอนนี้เพชรเรามี 3,000 แล้วแต่ก็ไม่พอเพราะว่าตอนนี้เรื่องของความไวอ่ะมาเป็นที่1ในการ PVP นะครับเราต้องเอาเพชรไปรีการ์ด buff ต่างๆให้ได้ออกของ speed มันถึงจะสู้เขาได้เนี่ยดูนี่ฮะตอนนี้เราโดนนิกแซงความไวไปแล้วแล้วก็การ์ด buff สีทองก็ยังไม่มีพอมีมาแล้วเนี่ยเราต้องใช้เพชรในการรีให้ได้โบนัส speed 3แถวนะเพราะงั้นเนี่ย PVP แพ้อยู่ดีครับถึงแม้เรามีซุยริวถึก สุดขนาดไหนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีวิธีแก้ในเมื่อความไวสู้ไม่ได้ก็กระบองเหล็กมันซะเลยไปละไม่ต้องใช้ความไวนะหวดหน้าไปที่คุณจบไปเพราะฉะนั้นไปปั้นกระบองเหล็กให้สุดดีกว่าแถมเท่ซะด้วยวันนี้นะครับก็กดช็อกโกแลตไปที่51ครั้งกระป๋องม่วงเนี่ยกดแค่2ครั้งพอกิจกรรมคริสต์มาสเนี่ยไม่เอาละนะไม่เอาละมันเหลือกี่วันเนี่ยเทศกาลคริสต์มาสเหลือเวลาอีก3วันแต่ของมันโคตรเกลือเลยตอนนี้พี่อยู่ชั้น2นะฮะยังไม่ขึ้นไปชั้น3ชั้น2ก็เกลือแล้วดูเหมือนไม่ได้ไปไหนเอากระป๋องม่วงไปลงดันหายนะลงดันการ์ด buff ดีกว่านะคิดไว้แบบนั้นมาดูกิจกรรมอัปเดตบ้างวันนี้มีกิจกรรมอะไรใหม่ๆบ้างนะ drop 2เท่าอ๋อมี drop 2เท่ามานะ3วันครับทั้ง dungeon EXP dungeon Gold แล้วก็ dungeon ฝึกฝนอย่าลืมมาลงกันด้วยแล้วก็อันนี้เราบอกไปแล้วนะว่าแพ็คเนี้ยคุ้มสุดละ349ต้องซื้อทุกครั้งที่มาในแต่ละเดือนด้วยมีอะไรอีกร้านลึกลับอัญเชิญเฉพาะอ๋อก็เป็นอาวุธของซูเดลนะมีเวลานับถอยหลัง5วัน พี่ไม่เอานะบอกตรงว่าไม่เอาไม่ไหวนะครับเพราะว่าเราเป็นสายฟรีเราต้องเลือกดีๆนะเวลาจะเอาอะไรนะครับน่าจะไปเอาที่กระบองเหล็กมากกว่าอาวุธ3ดาวก็ไม่มีกิจกรรมอะไรอัพแล้วนะวันนี้ก็จะมี Rich Band มาเท่านั้นแหละมาอัปเดตกันหน่อยที่เราบอกว่าเราไม่เอาอาวุธของซูริวเพราะว่าอาวุธเรามี78ครับ เราก็จะน่าเก็บไว้ให้กระบองเหล็กแล้วก็ที่เหลือเนี่ยเอาไว้ตัว UR ตัวต่อไปที่มันน่าสนใจนะก็มีตัวดำอยู่221ถือว่าโอเคได้ทั้งบ่อล่อได้ทั้งกระบองเหล็กส่วนคิงแข็งแกร่งขนาดนี้ได้อย่างไร UR เดี๋ยวต้องรอลุ้นว่าทันไหมนะครับส่วนตัวแดงมี41ใบเดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อนรอให้ได้เยอะแล้วก็สุ่มทีเดียวเพราะว่าตอนนี้เราต้องหาทีมสายพลังอีกหนึ่งตัวเพื่อที่จะมาใส่ในคอของโบรอสโบรอสมาวันที่1กุมภาพันธ์นี้แล้วแต่เรายังไม่มีสายพลังอีกตัวเลยที่มาใส่ในทีมจะใส่โบรอสร่างนี้ก็ไม่ได้เพราะเป็นตัวเดียวกัน นะเพราะฉะนั้นสายพลังที่ดีคืออะไรอ่ะทัตสึมากิร่างหนึ่งนี่เหรอไม่มีทางเพราะเดี๋ยวพี่จะเอาตั๋วแดงนี่แหละไปสุ่มหาไอ้พวกเกียโรเกียโรฟีนิกซ์แมนหรือไม่ก็วัคซีนแมนโบร่าง2นะที่มันอยู่ ในการสุ่มของตั๋วแดงครับอยู่ไหนเนี่ยอ่ะหน้านี้เนี่ยเอาได้หมดเลยเกียโรเกียโรวัคซีนแมนร่าง2ฟีนิกซ์แมนเอามายืนไปก่อนนะจนกว่าจะมีตัวสายพลัง UR ตัวต่อไปนะก็มองไว้ว่าเป็นคิงนั่นแหละเข้ามาในทีมของเราฮีโร่ support ตอนนี้ที่เข้ามาคือราชาทะเลต้องการจะเล่นคุณครับพี่ไม่ได้รีวิวเลยนะแต่พี่บอกเลยว่าอันนี้เป็น support ที่คุ้มถ้าเกิดว่าเราจะได้มาใครที่เล่นเซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับแล้วก็เติม support เนี่ยมันจะมีกิจกรรมของบาคุโกตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดประมาณวันที่8เอาหินปีศาจ4อันมาใส่ให้ราชาทะเลตัวนี้บอกเลยว่าอีกาซาไน ตีแบบโหดๆตึงๆอันตรายกันไปครับแต่คนที่เติมเลเวลน้อยๆหน่อยเนี่ยมันก็จะใช้เวลานานนะเป็นเดือนกว่าจะได้เพราะว่าต้องเลเวล160มันถึงจะได้ลูกแก้วของราชาทะเลเลยเริ่มจับคู่การแข่งขันวันนี้วันอังคารเริ่มต่อสู้ตรงนี้แล้วเราอยู่ใน โหดร้ายข้ามโลกนะครับอันดับที่54ชื่อกลุ่มนี้ทำไมมันดูร้ายจังเลยแต่ว่าสู้อย่างไก่เก้มาดูซิว่าการต่อสู้จะเป็นยังไงเจอกับเซิร์ฟเวอร์ใกล้เคียงกันบ้าง Perfect เหรอ Perfect เจอกับกิกกี้ผู้นี้หน่อยแล้วกันไหวปะเนี่ยพลังมากกว่าเท่าตัวไหวชิวอยู่แล้วขออัดน้องชายหน่อยก็แล้วกัน Perfect แห่งเซิร์ฟเวอร์551ไวกว่าอีกแล้ว เราจะแพ้เขาว่าเขาไวกว่านี่แหละจะไม่ได้ออกไม่ได้เล่นเอานะกิกกี้ครับโดนเปิดก่อนมาแล้วคู่ไหลคานหน้า3ตัวหน้าเรียบร้อยนอนไปหมดเลยแล้วขอรัวแขนเพิ่มเลือดม่วงไปหน่อยเตะไปที่ซูริวโอ้โหนอนนาทีว่ะโดนเตะไปทีเดียวและโดนเขาแซงมาครับโอ้โหล่างสลัวบินต่อย7ล้าน damage โอ้3ดาวด้วยโอ้โหเดี๋ยวใจคอจะไม่ให้พี่เล่นแก้ตัวบ้างเหรอน้องชายกาโร่บอกได้เวลาล่าแต่เราก็ได้เอาคืนนะครับ ชอบขอบคุณที่โลไม่ย่อท่อให้กิกกี้ผู้นี้ได้เอาคืนขอใส่หน่อยก็แล้วกันโอ้โหล่างสลัวบินต่อย43ล้านแถวหลังเก่งนักหรือเก่งนักหรือเรียบร้อย ไงต่อให้ต่อยก่อนเลยครับที่เราสู้ได้เพราะว่าพลังมันห่างนะถ้าพลังใกล้ๆกันเนี่ยบอกเลยว่าพี่ไปหวันโอ้โหซุยเรียวอาวุธ3ดาวเมื่อกี้เท่เหมือนกันแต่ก็ไม่เท่พอทำให้เราใจอ่อนสุ่มเอาอาวุธซุยเรียวมาดูซิว่าใครมีอาวุธซุยเรียว3ดาวอีกบ้างอยากโดนกีกี้ผู้นี้ตบไหมล่ะน้องชายคนนี้ใครเนี่ยพลังอยู่7ล้าน8ขอลองสู้ดูหน่อยแล้วกันคือเราจะช้ากว่าทุกคนไม่ได้นะขอไวกว่าบ้างเรียบร้อยตานี้กีกี้ไวกว่านะได้เวลาบรรเลงแล้วแต่กีกี้แสดงเองตีธรรมดาไปก่อนครับแล้วก็มาแล้วครับโซนิกของเขาเอ้าโดนไล่โจมตีก่อนหน้าแหกไล่โจมตีไปทีนึงแล้วก็ล่างสลัวบินต่อยเพิ่มเลือดม่วงมาหน่อยแล้วก็เตะ มาละปล่อยให้ตีก่อนเลยเพิ่มมาเหอะเลือดม่วงของคุณน่ะสู้ผมไม่ได้หรอกน้องชายโอ้โหมิเทดุใส่ ซอมบี้แมนเอารัวๆเลยสินะนี่เขาฮีโร่ทั้งทีมเลยนี่หว่าฮีโร่ทั้งทีมแบบนี้ ไล่โจมตีไปก็เท่านั้นตัวไก่แจ้นี่โซนิกของเรายอมรับ damage ไปแล้วก็ขอแสดงหน่อยก็แล้วกันมาแล้วซุยเร็ว UR ของกิกกี้ได้เวลา show off ครับหมัดรัวครับปืนกลยางยืดหมัดยางยืดตึงเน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 ืดเรียบร้อย ให้เขารู้กันไป ว่าของแท้มันเป็นยังไงน้องชาย โอ้โหอันดับขึ้นมา42แล้ว อย่าบอกนะว่า ดวลข้ามเซิร์ฟสัปดาห์นี้กีกี้จะได้เข้ารอบไปแสดงนะ มาใครจะมาเป็นคู่มือคู่วอร์มของกีกี้ผู้นี้อินเทอร์เน็ตก็อย่างแย่เลยอันนี้พลัง9ล้าน12ล้านมีใครบ้างเนี่ยโอ้โหตัวโคตรโหดจะไปสู้ยังไงนะถ้าเราไวกว่าเราชนะอยู่นะแต่พี่ไม่แน่ใจเรื่องของความไวเลย อันนี้เซิร์ฟเวอร์อะไร555ชื่อกาก ไหวเปล่าวะขอลองสู้นะอยู่เซิร์ฟเวอร์เดียวกันชื่อกากด้วยขอให้เราออกก่อนสาธุอามิตาพุทธอ้อนวอนต่อฟ้าช้ากว่าอีกแล้วโอ้ ทำไมความไวมันไก่แจ้ขนาดนี้วะโดนเขาเปิดก่อนเลยเรามาลุ้นกันว่าเราจะรอดจากฝีเท้าเขาไหมโดนคุไลคาหน้าครึ่งหลอดไปแล้วแล้วก็ขยี้ขยี้เลยครับโอ้โหโดนไปอีกหนึ่งทีโดนขยี้ซ้ำไปอีกทีนี่คือการไล่โจมตีแล้วนั้นยังไม่ได้ของแท้แต่ตัวกิกกี้นี่ไม่ย่อท้อไม่หมดแล้วขอตีเพิ่มเลือดม่วงมาหน่อยเอาละแล้วก็ไล่เตะไปที่ซูเร็วโดนโอ้แทงท็อปมาสเตอร์ไอแล้วก็มิดเทดุมิดเทดุถูกตัวซะด้วยโอ้โหแล้วไปลดเลือดล่างสลัวบินต่อยรัวติด stun ไหมเนี่ยติด stun ไปที่โซนิกครับโดนไล่ต่อยไปอีกหนึ่งทีนี่ยังไม่ได้ของจริงนะ นี่คือมาไล่ตีนี่คือเป็นแบบไล่โจมตีเท่านั้นนะครับเนี่ยของแท้มาแล้วเนี่ยจะตายไหมเบาๆยังไม่อาวุธ3ดาวใช้แค่อาวุธ2ดาวเท่านั้นตัวนี้ยาอุ้ยดีที่ต่อยเบาอยู่นะแล้วเราจะตายร่างนี้ไหมเนี่ยขอแบบติดไม่ย่อท้อก่อนยื้อชีวิตด้วยก่อนยื้อชีวิตด้วยก่อนโอเคไม่ย่อท้อแบบนี้กิกกี้บอกว่างานนี้ เดี๋ยวพี่ขอแสดงเองน้องนะ รัวนักใช่ไหมยังไม่ได้ออกสักตัวเลยตอนเนี้ย นะตอนนี้ฉันแสดงเองซูริวยูอาร์บอกขอแบกทีมหน่อยก็แล้วกันมุงปัดปืนกลอย่างยืดอย่างยืดตึงนืดตึงนืดอย่างยืดตึงนืดตึงนืดเรียบร้อย <laughs> เฉิดฉายสายฟรีเบอร์หนึ่งประเทศไทย